แนวทางลาวพัฒนาครับผม ประจำวันที่ 28 พฤษภาคม 2568 นะครับ วันนี้ได้เด่น 5 รอง 6 ครับผม เน้น 55 กับ 56 นะครับผม เด่น 5 รอง 6 เน้น 55 กับ 56 รายละเอียดติดตามรับชมในคลิปได้ครับผม
คำเตือน คลิปนี้เป็นเพียงการคิดคำนวณตัวเลขตามสูตรที่มีเท่านั้น อาจจะตรงหรือไม่ตรงกับตัวเลขอะไรก็ตาม ทั้งนี้และทั้งนั้นเราจะไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิด
สวัสดีครับ สวัสดีผู้รับชม YouTube ช่องอาจารย์เย่ทุกท่านนะครับผม สวัสดี FC ทุกท่านครับผม แล้วก็สวัสดีผู้รับชมใหม่ทุกท่านด้วยนะครับผม เข้ามารับฟังรับชมกันแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับผม เข้ามาแล้วรบกวนขอคนละ1ไลค์1แชร์ครับผม สำหรับผู้รับชมใหม่ก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับผม เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปของอาจารย์เย่ครับผม แล้วก็สำหรับท่านไหนนะครับผมที่ต้องการสนับสนุนการทำคลิปวิดีโอของอาจารย์เย่ครับผม ก็สามารถสนับสนุนได้ที่คำว่าขอบคุณครับผม กดเข้าไปที่คำว่าขอบคุณนะครับผมแล้วก็สามารถซื้อ Super Thanks ครับผม ส่งเป็นกำลังใจให้กับอาจารย์เย่ได้ครับอาจารย์เย่ก็ขอขอบพระคุณนะครับผมสำหรับกำลังใจที่ทุกท่านส่งมาให้ครับผม สำหรับคลิปนี้ครับผมสำหรับคลิปนี้ก็เป็นคลิปแนวทางลาวพัฒนาครับผม คลิปแนวทางลาวพัฒนานะครับผมประจำวันที่ 28 ครับผม พฤษภาคม 2568 นะครับ สำหรับแนวทางลาวพัฒนาในวันนี้ครับผม ตามสูตรที่เรามี วันนี้ได้เด่น 5 ครับผม เด่น 5 รองเป็น 6 นะครับ เด่น 5 รอง 6 ครับผม เด่น 3 ตัวครับผม เด่น 3 ตัววันนี้นะครับผม 855 ครับ ส่วนรอง3ตัววันนี้ครับผม965ครับผม ต่อไปก็จะเป็น2ตัวเด่นครับผม2ตัวรองแล้วก็2ตัวกันนะครับผม เราก็จะเอา855ครับผม3ตัวเด่นครับแล้วก็965ครับผม3ตัวรองนะครับผม มาตัดครับผม ตัดหน้าตัดหลังให้เป็น2ตัวเด่น2ตัวรองแล้วก็2ตัวกันนะครับผม สำหรับท่านไหนที่ตัดได้ตัดเป็นก็ตัดได้เลยนะครับผม ท่านไหนไม่สะดวกครับแอดมินก็ขออนุญาตตัดให้ครับผม เด่น5ครับผมเด่น5เด่น3ตัว8 5 5นะครับผม ก็จะตัด2ตัวเด่นได้52ครับผม52เราก็จะแปลงมาจาก55นะครับผม5 2ตัวครับ เด่น5รอง6นะครับผมเด่นรองรวมกัน5 6ครับผม แล้วก็ดึงมาจาก3ตัวรองครับผม5 58 58 3ตัวเด่นครับ58ครับผมแล้วก็ดึงมาจาก3ตัวรองครับผม59นะครับผม52 55 56 58 59ครับผม2ตัวเด่นครับแล้วก็2ตัวรองนะครับผม2ตัวรองก็จะเหลือ69ตัวเดียวเลยครับผม เพราะว่า95ก็จับไปติดอยู่ที่ชุดเด่นแล้วนะครับผมแล้วก็65ก็จับไปติดอยู่ที่ชุดเด่นแล้วครับผมชุดรองก็เหลือ69ตัวเดียวเลยครับผมตัวกันก็ตัดหมดแล้วก็จะไม่เหลือตัวกันนะครับผมทั้งชุดเด่นชุดรองครับผมตัดเสร็จหมดแล้วก็จะไม่เหลือตัวกันนะครับผม วันนี้ตัดเลขเสร็จหมดแล้วก็จะได้ตัวเลขประมาณนี้นะครับผม ตัดเลขเสร็จหมดแล้วก็จะได้ตัวเลขประมาณนี้นะครับผมก็ย้ำกันอีกครั้งหนึ่งนะครับผมสำหรับวันนี้ครับแนวทางลาวพัฒนาครับผมประจำวันที่ 28 พฤษภาคม 2568 นะครับ วันนี้ได้เด่น 5 รอง 6 ครับผม เด่น 3 ตัว 8 5 5 รอง 3 ตัว 9 6 5 ครับผม เด่น 5 รอง 6 นะครับเด่น 3 ตัว 8 5 5 รอง 3 ตัว 9 6 5 ครับผม เด่น 2 ตัวครับผม 52 55 56 58 59 รอง 2 ตัว 69 ตัวกันไม่มีครับผม อีกครั้งนะครับผมเด่น 2 ตัวครับ 52 55 56 58 59 รอง 2 ตัว 69 ตัวกันไม่มีครับผม อย่าลืมกลับเลขกันด้วยนะครับผมอย่าลืมกลับเลขกันด้วยนะครับ สำหรับท่านไหนที่ชอบวิ่งชอบรูดครับผมเด่น5รอง6นะครับผม สำหรับท่านไหนที่ชอบวิ่งชอบรูดนะครับเด่น5รอง6ก็นำไปใช้ได้เลยครับผม สำหรับตัวเน้นในวันนี้ครับผม สำหรับตัวเน้นในวันนี้นะครับผมแอดก็จะขอเน้นไปที่55ครับผม55กับ56นะครับสำหรับตัวเน้นในวันนี้ครับผมแอดก็จะขอเน้นไปที่55กับ56ครับผม สำหรับคลิปนี้ก็เป็นเพียงแค่คลิปแนวทางเท่านั้นนะครับผม เป็นเพียงแค่คลิปแนวทางเท่านั้นนะครับตัวเลขอาจจะมีเข้ามีหลุดบ้างครับผมยังไงก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับผม สำหรับท่านไหนที่ถูกอกถูกใจก็รบกวนกดไลค์กดแชร์ครับผม ถูกอกถูกใจรบกวนกดไลค์กดแชร์นะครับผมสำหรับผู้รับชมใหม่ก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับผม เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปของอาจารย์เย่ครับผม อาจารย์เย่ก็จะมีคลิปแนวทางลงกันทุกวันนะครับผม สำหรับคลิปแนวทางลาวพัฒนาในวันนี้ก็ต้องขอจบลงเพียงเท่านี้ครับผม แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับผมสวัสดีครับ